ลูกขาหากลูกสมัครเข้ามาศึกษางานในทีมของแม่จิ๊บนะคะ ขอแนะนำผู้ที่ดูแลหนูนะคะ คู่แรกจากซ้ายมาขวานะคะ ก็คือลูกชายคนเล็กกับลูกสะใภ้ทำงานมา 18 ปี คู่กลางแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัยนะคะทำงานมา 38 ปี และคู่สุดท้ายคือลูกสาวคนโตกับลูกเขยทำงานมา 24-25 ปีเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนมีประสบการณ์ที่จะคอยดูแลเอาใจใส่ลูกๆนะคะ ทั้ง 3 คู่เป็นเจ้าของสำนักงานและสอบ IC ผ่าน สอบ FCHP ผ่าน CHLP ผ่านนะคะ และก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ถ้าหากลูกอยากสอบ IC ก็ติวให้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ลูกขางานนี้ไม่ได้ยากมากมายนะคะ ถามว่ามันง่ายไหม มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และไม่ได้ยากอย่างที่คิด หากเราเชื่อผู้สำเร็จนะคะ เราจะสำเร็จตาม แต่ถ้าหนูเข้ามาแล้วเฮ้ยมันยากเกินไปมันไม่ใช่หนู ก็ไม่ต้องทำเนาะลูกเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ แต่งานนี้รายได้สูงมากค่ะ รายได้ไม่มีเพดานจำกัด มีสูตร 30,000 40,000 50,000 60,000 ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกที่เหมาะกับเรา หลายคนได้หลายล้านต่อเดือน ถ้าประสบการณ์เขาดีพอและอยู่นานพอนะคะ หลายคนได้หลายแสน หลายคนได้หลายหมื่น หลายคน ก็แล้วแต่ที่เราจะมองว่าเราเหมาะกับอะไร ไม่ใช่ทุกคนจะได้เหมือนกัน ลูกฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะแม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ ที่ลูกอยากรู้นะคะ เป็นต้นว่าหนูต้องเรียนรู้ได้อย่างไร หนูต้องไปสอบที่ไหน หนูจะสำเร็จไหม ถ้าหนูเป็นคนที่จบไม่ถึงปวช หนูปริญญาตรี หนูจะทำยังไง ปวช นี่ก็พอจะรับได้อยู่ เรารับปริญญาตรีขึ้นนะคะ ลูกขาก็ลองดูค่ะ ฝากเบอร์โทรเอาไว้นะคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน